ผู้หญิงไม่ค่อยมีที่ภาวนา หายาก หลวงพ่อเสียดายที่เขาสวนหลวง ที่เขาสวนหลวงสมัยท่านกอนะ ท่านกอเขาสวนหลวงในธรรมะท่านเฉียบขาดมากเลย เป็นผู้หญิงที่พระกราบได้อะ แต่ไปกราบจริงๆก็ไม่ได้นะ เอาแค่ว่าอยากกราบ เดี๋ยวนี้ ที่เขาสวนหลวง มีที่เก่งที่สุดเลยชนะเลิศเลยคือลิง สามารถต้อนเอาพวกผู้หญิงนะเข้าไปอยู่ในกรงได้ แต่ละกุฏิต้องทำกรงขังตัวเองไว้ข้างใน แล้วก็ต้องเลี้ยงจระเข้ มีจระเข้ลิงกลัวจระเข้ ทุกกุฏินะ มีจระเข้จระเข้ผ้าทำด้วยผ้า ลิงก็เก่งทุกอย่างเลยแต่กลัวจระเข้ผ้า ไม่รู้เป็นทำไม ตุ๊กตาอย่างอื่นไม่กลัว นี่เพราะคนไม่รู้จักธรรมชาติของลิง ลิงแต่ก่อนเขาพึ่งตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เราไปอยู่กับธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมชาตินะไปแสดงความเมตตาปราณีเอาอาหารไปให้มัน ลิงก็เลยไม่พึ่งตัวเอง หันมาพึ่งมนุษย์ ขอดีๆไม่ให้ก็ข่มขู่เอา คนนี้ยิ่งลำบาก งั้นสัตว์ป่าเนี่ยเขาไม่ให้เลี้ยง สัตว์ป่าบางที่ถึงก็เตือนว่าอย่าไปให้อาหาร ฟังแล้วเหมือนโหดร้ายนะแต่มันทำลายระบบนิเวศ อย่างลิงเขาใหญ่ มันอยู่บนต้นไม้นะมันกินผลไม้พวกนี้กินทิ้งกินขว้างกินแล้วจะทิ้งลูกลงกินนิดหน่อยก็ทิ้งลงมา สัตว์อื่นๆพวกกวางพวกอะไรได้กินต่อ ลิงแต่ก่อนเป็นผู้ให้นะเป็นผู้ให้ คนไปทำจนลิงกลายเป็นผู้ขอ ลิงกลายเป็นภิกขุผู้ขอ งั้นถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาตินะ เมื่อเข้าใจมันแล้วก็มีความสุข ธรรมชาติภายนอกก็ต้องเข้าใจมันอยู่กับมันธรรมชาติภายในยิ่งต้องเข้าใจมากๆเลย ธรรมชาติภายนอกยังพอหลบหลีก อย่างเราทำลายต้นไม้ไปหมดเลยอากาศร้อนนะอุตส่าห์ไปสร้างห้องแอร์ก็พออยู่ได้ใช่ไหม บางที่ไปสร้างห้องใต้ดิน มีนะที่เสถียรธรรมสถาน ที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยแม่ชีสันสนี ทำอุโมงค์ไว้ ข้างในอยู่ใต้ดิน ที่นั่นมันแคบคนเข้าไปทีหนึ่งหลายร้อยเพ่นพ่านไปหมดเลยไม่มีที่จะซ่อนตัว เลยลงไปอยู่ใต้ดิน <laughs> น่าสงสารนะ นี่ข้างนอกนี่พอหลบหลีกได้ แต่ข้างในความทุกข์แนบไปกับกายแนบไปกับจิตตลอดเวลาหนีไม่ได้ หนีไม่ได้ต้องเรียนรู้มันไป เพราะเวลาเราไปอยู่ที่ไหนเราก็มีกายไปด้วยเอาจิตไปด้วย กายเป็นทุกข์มากๆยังพอหนีนะ อย่างคนไม่สบายมากร่างกายเป็นทุกข์มากอยากตาย ทิ้งร่างกายนี้ไป หวังว่าจะมีความสุขเอาจิตไปด้วย นี่จิตนี่เป็นของที่ทิ้งไม่ได้ ทำยังไงมันก็มีจิต บางพวกก็ไปฝึกสมาธิชนิดหนึ่งเรียกว่าอสัญญาสัตตาพรหมลูกฟักดับจิตลงไป มันก็ดับได้ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันก็มีขึ้นมาอีก อย่างหลายคนนั่งสมาธิ รวมลงไป หมดความรู้สึกตัวไปเจ็ดวัน ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเลยอยู่ได้เจ็ดวัน บางคนไปเรียกว่าเข้าผลสมาบัติพระสมาบัติพระสมาบัติไม่ได้ว่าไม่มีจิต พระสมาบัติเนี่ยมีจิตจำนวนมหาศาลเลยคือผลจิต ผลจิตชนิดเดียวกับตอนที่เกิดโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลนั่นเองผลจิตเกิดขึ้น จำนวนมากมาย ไม่ใช่แปลว่าไม่มีจิต นี่บางคนฝึกจนจิตดับลงไปเป็นพรหมลูกฟักมันก็ดับชั่วคราวเดี๋ยวมันก็กลับมารู้สึกใหม่รู้สึกอีกก็ทุกข์อีกนะ พอมีจิตมีใจ สมมติว่าทิ้งกายไปหมดแล้วเหลือจิตอันเดียวจิตมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้นะ หยั่งลงไปในภพภูมิใดมันก็สร้างรูปสร้างนามขึ้นมาได้อีก มันก็งอกงามขึ้นมาได้อีกไม่หายไปไม่หมดไป งั้นเราภาวนา ไม่ใช่เพื่อจะดับจิตเฉยๆหรอก แล้วจิตมันเป็นทุกข์ดับมันไม่ได้ด้วยถ้าดับได้ตามใจจิตก็เป็นอัตตานี่จิตเป็นอนัตตาดับมันไม่ได้ตามใจชอบ ถึงจะเข้าสมาบัติได้ก็ดับได้ชั่วครั้งชั่วคราวหมดกำลังของสมาธิ ก็เสื่อมถอยออกมาออกมาเกิดจิตที่รับรู้อารมณ์อีก ก็จะทุกข์ไปอีกทุกข์ไปเรื่อย ไปไม่พ้น พระพุทธเจ้าเลยไม่ได้สอนให้หนีเพราะหนีไม่ได้ไปไหนก็มีจิตไปด้วย ท่านสอนให้รู้ลงไป รู้จนไม่ยึดถือถ้ารู้โดยไม่ยึดถือเนี่ยจะไม่ทุกข์ ที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะไปยึดถือไว้ งั้นเราภาวนาจะหมดความยึดถือได้ก็ต้องเห็นความจริงนะมันมีแต่ทุกข์ล้วนๆจิตใจไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของวิเศษไปเห็นเป็นทุกข์ล้วนๆก็จะหมดความยึดถือไป คราวนี้มีอยู่ก็เหมือนไม่มี มีก็เหมือนไม่มีเลย ไม่ทุกข์ร้อน เหมือนอย่างบางคนนะยกตัวอย่างง่ายๆบางคนกลัวงู เคยมีนักภาวนา ที่จริงๆใครๆก็กลัวนะงูไม่มีใครนิยมชมชอบเท่าไหร่หรอกนี่น้อยรายจะชอบงู งูเข้ามาอยู่ในใต้ถุนกุฏิอะไรเงี้ยไม่มีความสุข แต่ถ้ายอมรับได้นะว่างูมันต้องอยู่ตรงนี้ต่างคนต่างอยู่นะ มีงูก็เหมือนไม่มีนี่ เมื่อก่อนมีลูกงูเห่าตัวหนึ่งแค่นี้ อยู่ใต้กุฏิแม่ชีนุชนะ ที่สวนโพนะ อยู่จนยาวเป็นเมตรๆเลยนะ ก็เชื่องนะเชื่อง ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันแต่อย่าไปเหยียบนะ ต้องมีสติเราไว้ฝึกสติ ใจเรายอมรับกันได้นะก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม ใจเรายอมรับว่าขันธ์ห้ามันต้องมีอยู่กายนี้ต้องมีอยู่จิตนี้ต้องมีอยู่ เราก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่ งูนั้นน่ารักมากเลย ตัวนี้ดำหูเกล็ดมันเวลาถูกแสงอาทิตย์นะยังกระนินน่ะ สวยดำคลับเลยวาววับเลย เป็นสีรุ้งเหลือบๆด้วยสวย เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะมาหากบหาเขียดอะไรมุดรูนะมุดลงไป ขึ้นมามาทางนี้อะไรอยู่ใกล้ๆห่างนิดๆหน่อยๆนะ เขาก็ไม่ว่าเรานะเราก็ไม่ว่าต่างคนต่างอยู่ได้ ไม่กระทบกระทั่ง มีอีกตัวหนึ่งไม่รู้มาจากไหนหลวงพ่อ วันหนึ่งมันมาข้างทางเดินเรา ไม่ทันเห็นนะธรรมดา ตรงนั้นมันไม่ค่อยมาอยู่ เดินลงจากกุฏิจะรีบมาศาลาตอนเช้าโยมมาเยอะแยะแล้ว แม้ขาเราไปห่างกับหัวมันขนาดนี้ เดินผ่านไปก่อนเอ๊ะใครเอาอะไรดำๆมาทิ้งใครเอาแฉลงมาทิ้งไว้ตรงนี้ หันไปดูโอ้งูเห่า ทำหัวแบนๆนะตัวแข็งทื่อเลย ตัวแข็งทื่อตัวตรงเป็นท่อนไม้ทื่อๆอยู่ อ๋อมันไม่กระดุกกระดิกเลย ถ้าเราเดินไปห่างๆแล้วมันค่อยโผล่หัวขึ้นมาได้นะ โอ้ยังดีนะมีคนเหยียบไว้ให้ แต่เราไม่ต้องไปเหยียบเอง เนี่ยถ้าใจเรายอมรับนะไม่ว่าอะไรอ่ะถ้าใจเรายอมรับได้ไม่เป็นปฏิปักษ์กับมันเนี่ยจะอยู่ได้ อย่างบางคนอยู่ในที่เสียงดัง เสียงดังๆใจรำคาญนะหงุดหงิด ถ้าใจยอมรับได้ อยู่ก็อยู่ไป ใจก็ยอมรับได้ไม่หงุดหงิด หรือเราอยู่กับคนนี้เราไม่ชอบหน้ามันอยู่ในที่ทำงานเราเกลียดอีกคนนี้ที่สุดเลย ถ้าวันไหนใจเรายอมรับได้นะมันต้องอยู่อ่ะมันต้องอยู่ด้วยกันยอมรับได้มันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่ ธาตุขันธ์นี่เหมือนกันนะภาวนาไปจนเห็นความจริงเลยมันทุกข์ล้วนๆก็จริงนะ แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ได้ ไม่กระทบกระทั่งกันได้ เราเริ่มฝึกค่อยๆเห็นต่างคนต่างอยู่อย่างพอใจของเราตั้งมั่นขึ้นมา เราเห็นในร่างกายต่างคนต่างอยู่กับจิต พวกเราหลายคน เป็นร้อยๆแล้วเป็นพันแล้วที่ดูได้ร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งไม่กระทบกระทั่งกันโคละอันกัน เวทนากับจิตก็โคละอันกันนี่ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่กระทบกระทั่งเข้าถึงจิตอยู่ด้วยกันได้ คล้ายๆว่ามันอยู่ด้วยกัน เลยที่ไม่ก้าวก่ายกัน สังขารขันธ์คือความปรุงดีความปรุงชั่วความปรุงกลางๆเกิดขึ้นและใจยอมรับได้ ใจเป็นกลางอยู่กับมันได้ อย่างเราเห็นเลยความโกรธเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาจิตเป็นคนดูอยู่ความโกรธไม่ใช่จิตนะความโกรธไม่ใช่เราเนี่ยเห็นอย่างนี้ ความโกรธอยู่ส่วนความโกรธสิจิตอยู่ส่วนจิตร่างกายอยู่ส่วนร่างกายจิตอยู่ส่วนจิตเวทนาอยู่ส่วนเวทนาจิตอยู่ส่วนจิตนี่ต่างคนต่างอยู่ นะต่อไปแล้วจิตเนี่ย จิตจะอยู่ยังไง จิตกับสิ่งอื่นๆนี่ต่างคนต่างอยู่ได้แล้วเหลือแต่จิตอันเดียวเนี่ย จิตจะต่างคนต่างอยู่กับจิตได้ไหมไม่ได้ จิตจะต่างคนต่างอยู่กับจิตไม่ได้เพราะมันเป็นตัวจิต เหมือนอย่างไฟมันร้อนเนี่ยให้มันมีคุณสมบัติไม่ร้อนไม่ได้ มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ยึดถือได้นะ กว่าจะไม่ยึดถือเนี่ยภาวนาสาหัสกันเลยแบบเอาชีวิตเข้าแลกถึงจะทำได้ ถ้าทำเหยาะๆแย่ๆนะไม่ได้หรอก พอเห็นได้ว่าอันอื่นๆไม่ใช่จิตนะ แล้วก็เห็นได้ว่าจิตไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่เรา เห็นได้แต่ยังยึดอยู่ กว่าจะหมดความยึดจิตนี้ยากที่สุดเลย ลำพังการเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยการเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุด การไม่ยึดถือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการไม่ยึดถือจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เพราะจิตนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดรู้สึกเหนียวแน่นที่สุดว่าเป็นตัวเรา การจะหมดความยึดถืออัตตาตัวตนเลยไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เราได้โสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคานะก็ยังยึดจิตอยู่ ต่อเมื่อใจเด็ดจริงๆนะเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปจริงเห็นแต่ทุกข์ล้วนๆเลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป ก็เห็นอย่างนี้จริงๆนะเห็นแล้วใจยอมรับได้ อยู่กับทุกข์ได้ไหม นี่ถึงขนาดนี้นะอยู่กับทุกข์ได้ไหม ถ้าอยู่กับทุกข์ได้นะ ใจเป็นกลางต่อทุกข์ก็คือใจเป็นกลางต่อขันธ์นั่นเองใจเป็นกลางต่อจิตนั่นเอง พอใจเป็นกลางแล้วคราวนี้อยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีก็เหมือนไม่มี มีไม่มีนี้เป็นธรรมที่ล้ำลึกนี่หลวงปู่มั่นบอกมีไม่มีนี้เป็นธรรมที่ล้ำลึกมี ธาตุขันธ์ก็มีอยู่นะแต่เหมือนไม่มีไม่มีอะไรน้ำหนักในจิตในใจเรา แล้วก็ยังมีความไม่มีอีก คือนิพพาน นะเห็นไหมคำว่ามีไม่มีนี้เป็นธรรมที่ล้ำลึกเพราะหลายชั้นหลายเชิง มีอยู่คือขันธ์มีอยู่แต่ก็เหมือนไม่มี มีไม่มี แล้วก็ มีความไม่มีอะไรเลยมีนิพพาน หลายชั้นหลายเชิงนะธรรมะ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขมีความสุขมากเลยธาตุขันธ์แปรปรวนจิตใจก็ยังมีความสุขอยู่เพราะว่ามีก็เหมือนไม่มีนี่ เหมือนบางคนนะ บางคนเทียบง่ายๆบางคนแต่งงานนานๆมีสามีก็เหมือนไม่มีนะ <laughs> มีภรรยาก็เหมือนไม่มีวันนี้แต่งตัวยังไงยังไม่รู้เลย ลืมมอง เหมือนเป็นโต๊ะตัวหนึ่งในบ้านเก้าอี้ตัวหนึ่งในบ้าน ใครรู้สึกอย่างนั้นบ้างไหมมีไหมเคยไหมสารภาพมา ไม่กล้าบอกถ้ามาสองคนอย่าพูดนะอันตราย ถ้ามาคนเดียวก็พอสารภาพได้ แล้วจริงๆพออยู่ไปนานๆใช่ไหม มีก็เหมือนไม่มีแล้ว แต่นี่อย่างโลกโลก อย่างที่เป็นธรรมก็คือเห็นธาตุเห็นขันธ์นี่มีเหมือนไม่มี อยู่ด้วยกันนะแต่ไม่กระทบกระทั่งกันละต่างคนต่างอยู่ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เนี่ยฝึกนะฝึกไปโอ้มีความสุขไม่รู้จะบอกว่ายังไง สุขที่สุดเลย สุขอย่างโลกโลกหลวงพ่อรู้จักนะหลวงพ่อก็เป็นชาวโลก มาตั้งสี่สิบแปดปีถึงได้บวช ความสุขในโลกเป็นยังไงก็รู้จักทั้งนั้นแหละอย่างที่โยมรู้จัก พอมาความสุขในธรรมะโอ้เทียบกันไม่ได้หรอก ความสุขในโลกมันแกว่งขึ้นแกว่งลง มีได้ก็หายไปได้ เกิดได้ก็ดับได้ มันมีความสุขในธรรมะนี่มันไม่เกิดไม่ดับเนี่ย นิพพานมันไม่เกิดไม่ดับแต่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะ เอาชีวิตเข้าแลกนี่ไม่ใช่ว่าไปทรมานร่างกาย ทรมานร่างกายอะไรอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้หรอก เราภาวนาของเราสบายๆอยู่อย่างนี้แหละ ถึงวันหนึ่งมันเห็นความจริงเลยมีแต่ทุกข์ล้วนๆเลย แต่อย่างเท้าลงตรงไหนมีแต่ทุกข์ล้วนๆจิตนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเห็นอย่างนี้ไม่มีที่หนีไม่มีที่ถอย พอเห็นของอื่นเป็นทุกข์ยังยังหนีได้ถอยได้พอเห็นจิตเป็นทุกข์เนี่ยไม่มีที่หนีไม่มีที่ถอยเพราะไปที่ไหนจิตก็ไปด้วย คล้ายๆหลังชนกำแพงเลยทุกข์ล้วนๆหนีก็ไม่ได้ต้องเผชิญอยู่อย่างนั้นน่ะใจปฏิเสธใจยิ่งทุกข์มากขึ้นอีก ยอมรับไหมยอมรับไหม ยอมรับที่จะอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ได้ไหม ยอมรับได้นะโอ้ หนีไม่ได้แล้วเออช่างมันเถอะ จะตายก็ตายจะบ้าก็บ้ามันรู้สึกขนาดนี้เลยนะ คล้ายๆก็อยู่กันต่อไปเนี่ย ตามรู้ตามดูจิตที่เป็นตัวทุกข์ต่อไปเนี่ยจิตจะระเบิดแล้ว เหมือนจิตจะระเบิดเลย ความทุกข์มันบีบคั้นรุนแรงเหมือนจะระเบิดเปรี้ยงลงมาถ้ารู้เลยถ้าระเบิดนี่นะไม่ตายก็บ้ามีสองช้อยเท่านั้น ไม่มีทางที่สามเลยเอายอมจะระเบิดก็ให้ระเบิดตายก็ตายไปนะตามรู้ตามดูไม่ถอยนะ ตรงนั้นนะบารมีทุกชนิดที่เคยสะสมเนี่ยขุดมาใช้ได้หมดเลยขันติบารมีนะอดทนอดกลั้นยอม ทานบารมี สละทุกสิ่งทุกอย่างได้ไหมสละกระทั่งชีวิตได้ไหมก็จะตามรู้ความจริงเอาสัจจะเอาความจริง นี่ทานบารมีไม่ใช่กระจอกนะ กล้าสละชีวิตไหมเพื่อธรรมะ บางคนรู้สึกทานบารมีหมูหมูนะ ทำไมพระเวสสันดรมาลงด้วยบารมีคือทานบารมีใช่ไหม มาเต็มตรงทานบารมีไม่ใช่ของง่ายนะสละกระทั่งตัวเองได้มันคือสละมาหน้าตาสละออกไปได้ไม่ใช่ธรรมดา เนกขัมมบารมีกล้าไหมนี่ ในภาวะที่จะแตกหักเนี่ยมารมันจะบอกเรา มารคืออภิสังขารมารจะบอกเราเลิกเถอะ ถ้าเลิกนะถอยออกมาเป็นพระนาคาอยู่แล้ว อยู่กับโลกมีความสุขยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิอีก เอาความสุขมาหลอกมาล่อ เนกขัมมบารมีไม่เอาความสุขนะ กล้าทิ้งความสุขทุกอย่างได้ มีสัจจะไหม มีสัจจะไหมยอมเสียชีวิตเพื่อให้เห็นความจริง มีอธิฐานบารมีไหมตั้งใจสู้แล้วสู้ไม่ถอยตายก็ตาย เห็นไหมมีบารมีนานาชนิดเลยมีวิริยะไหม จะภาคเพียรต่อไปไหมหรือจะเลิก เลิกนี่ไม่ใช่เลิกธรรมดานะ เลิกทั้งชาติเลยถ้าภาวนามาถึงจุดนี้เวลาถ้าเลิกหมายถึงเลิกทั้งชาติแล้วไปไปต่อพรหมโลกนะมันสอนอย่างนี้นะ เราเป็นมนุษย์เราก็มีความสุขไปเดี๋ยวไปต่อพรหมโลกชาติสุดท้ายแล้วเป็นไรไปนะ โอ้โหต้องภาคเพียรต้องไม่ถอยเลยภาคเพียร มีปัญญาไหม มีปัญญารู้เท่าทันกลอุบายของกิเลสนานาชนิดที่หลอกไหม สามารถเจริญสติเจริญปัญญารู้ลงไปอย่างที่เขาเป็นไหม ยอมรับไหมยอมรับอริยสัจที่ปรากฏไหม โอ้โหมันสู้กันนะไม่ไม่เคยเห็นสงครามอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่าน เหมือนสงครามล้างชาติ นี่แหละคือสงครามล้างชาติแล้วถ้าผ่านสงครามนี้คือไม่เกิดละ สงครามล้างชาตินี้ยิ่งกว่าสงครามล้างเผ่าพันธุ์อีก ล้างเผ่าพันธุ์นี้ไปมันยังเหลือเผ่าพันธุ์อื่น นั่นเป็นการต่อสู้ซึ่งถ้าไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาอย่างดีเนี่ยสู้ไม่ได้ นั่นต้องสร้างบารมีนะสร้างไว้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆฝึกฝนตัวเราเอง บางคนจะเอาแต่ปัญญานะ ศีลไม่เอา โง่ที่สุดเลย ทิ้งศีลนี่ก็คือทิ้งพื้นฐานที่สำคัญไปแล้ว หรือทิ้งสมาธิไป ถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีคุณธรรมความดีฝ่ายดีให้ให้ถึงพร้อมนะ เอาอะไรไปสู้กับมารในยกสุดท้ายไม่มีทางเลย สู้กับมารนะในตำราบอกบางทีก็พูดว่าพระพุทธเจ้านะเอาบารมีมาสู้เห็นไหม มีบารมีเป็นทหารของท่านบางทีก็บอกมีโพธิปักขิยธรรมคือคุณธรรมความดีสามสิบเจ็ดประการที่สร้างไว้มาเป็นเครื่องมือต่อสู้นั่นเดียวกันนั่นเอง เดียวกัน คือความดีทุกชนิดนั่นเอง เราต้องสร้างให้ครบๆนะ ก็สู้มัน เราสู้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยมันก็คือการต่อสู้ทั้งหมดนี่นะเป้าหมายคือละตัวตน ละความยึดถือในตัวตน มีตัวมีตนอยู่ก็ยังมีทุกข์อยู่ หมดความยึดถือในตัวในตนนะตัวตนร่างกายขันธ์ห้าทุกข์ก็ทุกข์ของมันสื่อเรื่องของมันละนะ จิตอยู่ต่างหากเลยมีแต่ความสุขล้วนๆเลยคราวนี้สุขแบบไม่มีอะไรเหมือนเลยนะ อัศจรรย์สุขจนเหมือนธาตุขันธ์ร่างกายจิตใจมนุษย์นี่รองรับไม่ไหว ตอนที่จะแตกหักเนี่ยมีความทุกข์เหมือนกับว่าจิตใจจะรองรับไม่ได้ร่างกายจะรองรับไม่ได้เหมือนจะระเบิดเลย ตอนที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมีความสุขมหาศาลเหมือนร่างกายจิตใจรองรับไม่ได้อีกแล้วดูสิร่างกายจิตใจมนุษย์น่ากระจอกจริงๆมันรองรับธรรมะชั้นสูงก็ไม่ได้ นะทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนะเหมือนจะสู้ไม่ไหว แต่ว่าก็ยังไม่เห็นใครตายนะ ไม่ต้องกลัวว่า บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วตายไม่เห็นมีนะมีแต่พวกที่ท่านจะตายอยู่แล้ว มี พระองค์หนึ่ง หลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันแต่ว่าห่างๆภาวนา ท่านทำไงก็ไม่จบไม่บรรลุ ตอนเช้า ไปเข้าส้วมส้วมหลุมขุดหลุมไว้ เอาไม้พาดปากหลุมไว้หลุมโตๆนะไม้พาดไว้ ไปนั่ง พระเนี่ยตอนเช้ามีหน้าที่รักษาจีวรรักษาผ้าไตร จะต้องไว้ข้างๆตัว ท่านก็เอา สังฆติไปด้วยเข้าส้วม ทำสังฆติตกลงไปในหลุมส้วม สังฆติตกลงไปแล้วอุ้ยเปื้อนด้วย ก็ต้องไปเอาขึ้นมา ปีนลงไปในหลุมอุ้ยหนอนยุบยับเลย หยิบสังฆติขึ้นมาก็เปื้อนนะลงไปยืนอยู่ ในกองอุจจาระ หนอนก็เริ่มไต่ขากระดึบกระดึบพวกเราทนไหวไหม <laughs> ไปยืนอยู่ในส้วมนะ แล้วหนอนก็เริ่มไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ท่านก็จะขยะแขยงท่านก็คิดจะขึ้นไปปีนขึ้นไป เสร็จแล้วเปลี่ยนใจ ให้เราภาวนามาทุกหนทุกแห่งแล้วมันไม่สำเร็จนะลองดูในนี้ดูบ้าง <laughs> ดูความขยะแขยงขึ้นมาแล้วขึ้นมานะ แล้วพอขึ้นมาถึงครึ่งตัวเนี่ย จิตท่านก็ตัดเลย ตัด ท่านก็ไม่กลัวหนอนแล้วคราวนี้ท่านก็ขึ้นมานะมาซักผ้ามาอาบน้ำอะไรอย่างนี้ เจ้าอาวาสมาเห็นดุท่านได้เวลาจะบิณฑบาตแล้วมาซักผ้าแล้วจะไปบิณฑบาตได้ไงไม่รู้จักเวล่ำเวลา ต้องรู้นะว่าตอนนี้ควรจะทำการงานอะไรนี่ ท่านบอกงานของผมเสร็จแล้ว งานของผมผมทำเสร็จแล้ว สมภารบอกนี่มันอวดอุตริ ท่านบอกถ้าไม่เชื่อนะเราไปหาหลวงปู่มั่นกันให้หลวงปู่มั่นตัดสิน ก็คงต้องฉันข้าวกันก่อนนะนะ <laughs> เสร็จแล้วก็เดิน สามวันรีบใหญ่เลยรีบเดินรีบเดินไปหาหลวงปู่มั่น วันที่สี่ไปถึงหลวงปู่มั่นเดิน หลวงปู่มั่นเห็นนะหลวงปู่มั่นไล่กลับเลยมาทำไมไม่มีธุระอะไรมาทำไม กลับไปกลับไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทัน ทั้งสมภารทั้งพระ องค์นี้ท่านก็พากันกลับมาสมภารคราวนี้นับถือแล้ว หลวงปู่มั่นบอกว่านี่ไม่มีธุระมาทำไม รีบกลับ พอกลับมาถึงวัดนะ ท่านพิจารณาแล้วท่านไม่มีภารกิจอะไรเหลืออยู่แล้วไม่ได้มีวาสนาทางจะสั่งสอนใครด้วย เพราะธาตุขันธ์นี้สมควรแก่เวลาแล้ว ก็นิพพานลงวันนั้นมรณภาพต้องใช้คำว่ามรณภาพนะเพราะไม่มีใครรับรองพระพุทธเจ้าไม่ได้ออกใบรับรองให้แค่หลวงปู่มั่นรับรอง เนี่ยไม่ใช่ว่า ทุกคนจะต้องตาย นะ เพราะฉะนั้นอรหัตตมรรคไม่ใช่ยาพิษนะไม่ใช่โดนเข้าไปแล้วตายไม่ใช่ มันมีความสุขมากจนเหมือนทนไม่ไหวไม่ใช่ทุกข์มากจนทนไม่ไหวอย่างที่ที่ผ่านมา สุขหลวงปู่สุวัจน์เล่าให้หลวงพ่อฟังท่านสุขอยู่ปีกว่านะ มีความสุขมหาศาลอยู่ปีกว่าๆนึกถึงขึ้นมานะโอ้โห น้ำตาแทบร่วงเลยนะมันมีความสุขมันร่างกายจิตใจรับไม่ไหว อยู่ไปปีกว่าๆแล้วมันค่อย ค่อยราบเรียบขึ้น เป็นความสุขที่ธาตุขันธ์เริ่มคุ้นเคยอยู่ได้ เอาอย่าลืมตรวจการบ้านวันนี้เทศอะไรพิลึก
นมัสการค่ะ เอ่อโยม ปฏิบัติเมื่อวานนี้คือดูกายแต่ดูแบบเบาๆแล้วก็ดูรวมๆนะคะ
อืม อืม
ก็ รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีกว่าเมื่อวานนะเมื่อวาน ยังจงใจอยู่ วันนี้ลดความจงใจลงเกือบหมดแล้วเหลือเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังเหลืออยู่
ให้ปฏิบัติต่อ
ทำอย่างนี้แหละที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้ว ใจเราต้องถอดถอนออกมาอย่าถลำเข้าไปคลุก พวกภาวนาจำนวนมากเลยนะอย่างแม่ชีแต่ก่อนเนี้ย ภาวนาแล้วถลำลงไป เวลาดูท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้องเวลาเดินจงกรมจิตไหลไปอยู่ที่เท้าเวลารู้ลมหายใจจิตไปอยู่ที่ลมขยับไม้ขยับมือจิตไปอยู่ที่มือ บางคนจะแปลงฟันนะแปลงจิตไปจ่อไว้ที่แปรงสีฟัน เคยมีคนหนึ่งเล่าให้หลวงพ่อฟังบอกเพื่อนกันแปรงฟัน กินข้าวเช้าก็แปรงฟันนะ จนกินข้าวเที่ยงไม่ทันเพราะแปรงฟันยังไม่เสร็จนะ แปรงไปเลยแปรงสติแตก สู้ไม่ไหวเครียด นะ งั้นเราไม่ใช่ภาวนาแล้วไปจ้องไว้ ภาวนานั้นทำตัวเป็นแค่คนดู เป็นผู้รู้ผู้ดูเท่านั้นเองดูสบายๆดูกายอย่างสบายใจ ดูจิตใจมันทำงานไปอย่างสบายใจความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ไปอย่างสบายใจ อะไรเกิดขึ้นรู้ลูกเดียวสบายๆ
อาการประคองยังเหลืออยู่ไหมคะ
เหลืออยู่เหลืออยู่มันถึงนิ่งๆอยู่นิดนึงแต่นิดเดียวนะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ นี่คุณอภิชานะ ไงมาได้วันนี้ ภาวนาดีเลย ทำอย่างเดิมนี้เลย นะ คือตั้งแต่ต้นสายจนปลายทางเนี่ยมีแต่การมีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบันเท่านั้น นะที่ฝึกอยู่ดีนะฝึกอยู่ดี ใช้ได้เลยล่ะนะ ใช้ได้นะภาวนาดี อ่ะเชิญต่อ
เมื่อเช้ามันช่วงนี้มันขยันเดินนะคะตอนเช้าเดินก็ยังโปร่งๆอยู่อะค่ะเดินไปเดินมาชักมันนิ่งนิ่งนิ่งขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันชักมันชักจะเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยตั้งใจเกินไปอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยไปไปเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไปช่วยเขาแกะอาหารอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกมันก็เบาขึ้น
อืม ใช่หางานทำนะอยู่อยู่นิ่ง
ค่ะอ๋อค่ะ
เวลาภาวนาบางคนหมกมุ่นมากเกินไปไม่ดีเวลาหมกมุ่นมากๆนะแล้วทำผิดนี่นะจะถลำลงไปเลย งั้นต้องเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเป็นช่วงๆอย่างเราอยู่วัดนะแม่ชีเรามีข้อวัดใช่ไหมถึงเวลานี้ต้องไปรดต้นไม้ถึงเวลานี้ไปกวาดวัดเนี่ยถึงเวลานี้ไปล้างจานอะไรเงี้ยล้างส้วม สิ่งเหล่านี้ดีทั้งหมดเลยมันไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัตินะแต่มันทำให้เราได้เปลี่ยนอิริยาบถได้เปลี่ยนความรู้สึก ใจเวลาภาวนาจะได้ไม่หมกมุ่น เพราะฉะนั้นเราภาวนาแล้วเราก็เคลื่อนไหวทำงานไปกระดุกกระดิกไปบางสำนักนะให้ทำงานทั้งวันเลย หรือบางสำนักให้เดินทั้งวันเดินทั้งวันเดินทั้งคืนเดินอยู่นั่นแหละนะถ้าขาเป็นเหล็กเนี่ยขาต้องสั้นลงไปแล้ว สึกนะ นี่เนื้อแข็งกว่าเหล็กนะ เหล็กยังสึกเลยเนื้อเนื้อยิ่งหนาขึ้น หนังหนาขึ้นเรื่อยๆให้ฝึก อย่าไปบังคับมันกระดุกกระดิกไว้
วันนี้รู้สึกพอมาฟังหลวงพ่อแล้วมันนิ่งนิ่งนิ่งลงไปอะค่ะ
อืมอย่าไปกดมันมันกดเพราะว่ามันนิ่งเพราะกดเอานะ
ของเพชรก็ห่างวัดไปนานค่ะหลวงพ่อ เมื่อเช้ามันจะ
อ่ะพอละแปดโมงเชิญไปทานข้าว นี่แปดพอดีเป๊ะเลยนิมนต์ครับนิมนต์